นี่คือคอกงัวเขาเด้อ คอกงัวคน เขาสิเอามาเฮ็ดคอกไว้อยู่ดง แล้วกะเอางัวขึ้นไปไว้กวน ค่ำมาแล้วกะไปไล่มาใส่คอก อันนี้พวกเฮากะพากันไปหาหน่อไม้อยู่กวน อันนี้สองเสี่ยว อันนี้สองเสี่ยวไปหาหน่อไม้อยู่กวน มื้อนี้ละสิพากันขึ้นกวนหาหน่อไม้ หอมแฮกๆ สวนมันสำปะหลัง สวนข้าวโพด ป๊าด หลาย คือสวนมัน สวนหมากข้าวโพด
บ่เอาเลยงัวนะ
ของงามอีหลี